สิทธิ์อภิญญาวาทค่ะ
รัฐบาลขอเชิญชวนนะครับพสกนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนมหามงคลสดุดีเฉลิมพระเกียรติน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ วันชาติ และวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ โดยในช่วงเช้านั้นจะมีกิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตรบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศล วางพานพุ่มถวายบังคมทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค จากนั้นเวลา 19:19 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานจุดเทียนมหามงคลสดุดีเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณร่วมกับประชาชนทั่วประเทศณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงจึงขอเชิญชวนประชาชนมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จครับ